พี่สาวแต้วค่ะออกมาเฉลยเองนะคะว่าแต้วค่ะรู้สึกดีกับไฮโซณัยนะคะก่อนที่จะไปรีบเคลียร์กับต้นอาร์ตนะคะซึ่งเป็นอดีตแฟนหนุ่มค่ะที่คบหาดูใจกันมากว่า สิบสี่ ปีนะคะและก็ไปเคลียร์กับวุ้นเส้นค่ะซึ่งเป็นอดีตแฟนสาวของไฮโซณัยด้วยนะคะ โดยนะคะหลังจากที่สาวแต้วค่ะได้ออกมายอมรับค่ะว่าเลิกลากับอดีตแฟนหนุ่มคุณต้นนะคะแล้วก็ตอนนี้เหลือเพียงแค่สถานะความเป็นเพื่อนเท่านั้นค่ะหลังจากประกาศยุติความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะก็มีข่าวลือหนาหูค่ะว่ามีไฮโซมาตามจีบนางเอกสาวเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ในรายการข่าวใส่ไข่ค่ะที่ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะมีคุณมดดำค่ะเป็นคนชี้เป้านะคะว่าไฮโซคนไหนนะที่กำลังคบหาดูใจอยู่กับเธอค่ะนั่นก็คือแฟนเก่าของคุณวุ้นเส้นวิริธิพานั่นเองนะคะอย่างไฮโซณัย ประไนพรประภาค่ะซึ่งก็เป็นน้องชายของไฮโซพกนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะพี่สาวของแต้วนะคะก็ออกมาโพสต์ค่ะบอกว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะแต้วคบกับต้นมานานค่ะก็รักกันดีค่ะคบกันมานานเนี่ยจากความรักวัยเด็กเป็นความผูกพันแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราคบใครนานๆมากๆแต่เรายังมองภาพสเต็ปถัดไปไม่ชัดเราก็แค่ถอยกลับมาแต่ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเลิกกันด้วยดีแล้วก็มีคนใหม่เข้ามาเริ่มทำความรู้จักคุยกันรู้สึกดีต่อกันแต้วก็เลยเลือกที่จะบอกต้นนั่นก็คือคนรักเก่าเพราะว่าไม่อยากให้รู้จากปากของคนอื่นและก็พูดคุยด้วยดียังมีความห่วงใยกันเลือกที่จะบอกแฟนเก่าของคนที่คุยด้วยก็คือไฮโซณัยนะคะเพราะว่าเป็นห่วงความรู้สึก เอ่อเขาไม่อยากให้รู้จากปากของคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เคยเจอกันกับวุ้นเส้นเนี่ยมาหลายครั้งแล้วด้วยนะ และสรุปค่ะว่านั่นก็คือจุดเริ่มต้นนะคะจากพี่วุ้นเส้นพี่มดดำและทุกคนก็เลยรู้เรื่องนะคะนี่คือความจริงลองอ่านแล้วก็วิเคราะห์ดูเรื่องนี้ก็ไม่มีใครผิดจากแหล่งข่าวใต้เตียงที่แท้ทรูค่ะก็เป็นข้อความนะคะที่พี่สาวของคุณแต้วนะคะออกมาโพสต์เองค่ะก็มาอัปเดตนะคะข่าวสารค่ะตอนนี้ต้องบอกว่าเฉลยแล้วนะคะว่าคือไฮโซณัยนั่นเองนะคะที่มาตามจีบสาวแต้วอยู่นั่นเองค่ะก็ขอขอบคุณค่ะข้อมูลจากไทยรัฐนะคะก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า